แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
เฮ้ รอฟังแคปชั่นเลยค่ะ
วันนี้มีแคปชั่นนะครับผมรู้แล้วครับทำไมพวกคุณถึงปวดหลัง
อืม
ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะคุณแบกความน่ารักมาทั้งชีวิตแล้วไง
โอ้ย
อันนี้แอบชอบนิดนึง
ชอบไหมชอบไหมแบบนี้ชอบ
เออ
เออ
ไหม
ไม่เราก็รู้สึกปวดหลังทันทีเลย
นึกว่า เล่น deadlift
เฮ้ย
อืม
<laughs> ได้ไหมอ่ะ
ได้พี่ฝนน่ารักทั้งชีวิตอยู่แล้วอ่ะที่สำคัญฮะนอกจากความน่ารักเนี่ยวันนี้เรามีของมาแจกครับ
โอเค ขอบใจมาก
เย้
เย้ หม้ออบไร้น้ำมันและเตาปิ้งย่างจากสมาร์ทโฮ
เย
มที่สำคัญนะวันนี้เนี่ยเราแจกถึง2รางวัลเลยเพราะเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมไม่รับสายเรา
้ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ของรางวัลเลยทบมาเป็นวันนี้ครับดัง
ใช
ถูกต้องค่ะ
นั้นวัน่นี้จะมีผู้โชคดี2คน
เย้แล้วก็ไปตามกฎกติกาได้ใน
นะ
Facebook แซ่บพลาซ่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะส่วนวันนี้ค่ะด้านหน้าเราเลยใครที่ชอบทานขนมไทยรับรองต้องถูกใจแน่นอนค่ะไปทำความรู้จักกับขนมไทยโบราณของดีอัมพวากันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ไทยแซ่บ ขึ้นชื่อเรื่องขนมโบราณ ขนมไทยพื้นบ้านขนมมงคล ต้องขนมไทยของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางวันทอง จังหวัดสมุทรสงคราม ขนมไทยเนื้อนุ่มไข่แน่นแป้งน้อยหวานกำลังดี ไม่ใส่สีหรือวัตถุกันเสีย แต่เน้นใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ ทั้งกะทิคั้นสด ไข่เป็ด และน้ำตาลมะพร้าวแท้เมืองแม่กลอง มีทั้งทองหยิบ ทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุน ขนมหม้อแกงโบราณ และขนมรุ่ม ขนมโบราณหาทานยากใครชื่นชอบขนมไทย วันนี้มีมาให้ช็อปถึงรายการเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณณัฐมนต์แก้วสมพักเลขากลุ่มแม่บ้านเกษตรบางวันทองสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
นี่เป็น
ะ
ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับพี่กันนั่นเอง
อ่า อ่
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงพี่กันฮะทำไมต้องเป็นบางวันทองฮะ
า
เพราะว่าย่านนั้นนะคะอยู่บริเวณวัดบางวันทองก็เลยเรียกว่ากลุ่มบางวันทองค่ะใช่ค่ะ
ตั้งมาจากชื่อวัดนั่นเองนะครับ
แล้วขนมของที่กลุ่มอะค่ะมีความเป็นเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะพี่
อืม
คือที่กลุ่มอะค่ะเป็นขนมที่สืบทอดการทำเนี่ยมากว่า100 ปีแล้วค่ะสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะแล้วก็จะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
มีของที่เราแน่ใจว่าที่อื่นไม่มีก็คือขนมหลุมตัวนี้ค่ะ
นี่ตัวแรกเลย
โอ้โฮตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยค่ะ
จริงชื่อก็ไม่เคยได้ยินด้วย
ค่ะ ซึ่ง
อ้อ
มันคือภูมิปัญญาที่จะใช้ของทุกอย่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะอย่างเช่นตัวเปลือกมันเนี่ยจะทำจากน้ำตาไข่ค่ะ
ค่ะ น้ำตาไข่คือ
ซึ่งน้ำตา
น้ำตา
ตรงไหนคะพี่
ไข่จะคือ ไข่ขาวที่มันมีอยู่นิดเดียวที่ติดเปลือกไข่อยู่เลยอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะเอามาทำเปลือก
อ๋
อ
ค่ะ
โอ้โฮ
ื
อ
เดี๋ยวนะครับแล้วมันจะทำได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ม
ก็ทำได้เยอะค่ะเพราะที่กลุ่มเนี่ยเวลาทำขนมครั้งหนึ่งอะใช้ไข่จำนวนมาก
ใช้เยอะมาก
จำนวนมากนี่ประมาณสักเท่าไรคะกี่พันกี่ร้อยฟอง
ใช่ ต่อหนึ่งครั้งที่ทำอะค่ะจะใช้10,000ถึง30,000ฟอง
โอ้โฮ
10,000 ถึง 30,000
ใช่ค่ะ
อ้อ
โอ้โฮทำทีเยอะมาก
โอ้โฮเยอะงั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรยังเอาน้ำตาไข่มาใช้ทำเป็นขนมอีก
เออ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
อืม
นอกจากนี้ตัวไส้อะค่ะ
แล้วด้านนี้ล่ะคะ
ค่ะ
ก็จะทำจากน้ำตาลที่เหลือจากทำขนมพวกทองหยอดฝอยทอง
อ๋
ครับ
แล้วค่ะมากวนไส้
อ ค่ะเนี่ยเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวให้พี่น้ำฝนลอง
ขอลองชิมหน่อยนะคะ
พี่ฝนไม่เคยได้มีโอกาสได้ชิมเลย
ชิมดู
ไม่เคยเลยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยชิม
โอ้โฮ 70กว่าปีแล้วนะคุณ
ไม่เคยได้ยิน บ้า
70กว่าปีอ๋อไม่ถึง30กว่าปี
<chuckles> ทำไมเป็นคนใจร้ายอย่างงี้เดี๋ยวขอลองชิมนิดหนึ่งนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะนี
อา อ่ืมแล้วนี่เขาก็แยกให้เราดูด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเวลาซื้อเนี่ยก็คือแยกแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะจะขายเป็นคำๆค่ะ
มีหลายสี
อ๋อขายเป็นคำเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อา
อืม
เป็นไงครับผมรู้เลยว่าต้องใช้เวลาเคี้ยวนิดหนึ่งเพราะว่าเห็นดูดิ
เดี๋ยวปรุง อืม
<chuckles>
สอดไส้คือเต็มมีถั่วเอยมีอะไรเต็มไป
มีงา
อืม
หมดเลยอะ
ค่ะ
อืม
มีถั่วมีงา
ใช่ไหม
เป็นไงบ้าง
โอ้โฮ
ถามอันนี้ก่อน
ต้อง
อางั้น
ต้องเคี้ยวก่อนนะคะ
เคี้ยวสักหน่อยหนึ่งก่อนอันนี้นี่คือ
อา
ต่อมาคือหม้อแกงโบราณค่ะซึ่งทางกลุ่ม
ครับ
อืม
เนี่ยจะใช้ ถั่วทองค่ะหุงกับไข่ขาวแล้วก็ กะทิ สดๆจากพื้นที่เลยค่ะจากนั้นก็นำมาอบ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
ตัวขนมหม้อแกงกับตัวหน้าเนี่ยจะอบทีละอย่างค่ะอบตัวให้สุกก่อนแล้วค่อยมาผิงหน้าให้เหลือง
อา
หลังจากนั้นก็จะเอาหอมเจียวโรยซึ่งจะมีความแตกต่างจากหม้อแกงของเพชรบุรี
ทั่วๆไปใช่ไหม
อ
ใช่
ครับ
า
ค่ะซึ่งอันเนี้ยคือหม้อแกงโบราณแท้ๆ
ยังไงแพมขอชิมหน่อยนะคะ
โอ้นี่คือความแตกต่างนะอานิดหนึ่งครับตอนนี้กลับมาตรงหรุ่มนิดหนึ่งครับหรุ่มเป็นไงครับตอนนี้
อืม อืม
อืม
เอาหลุมเลยใช่ไหม
หรุ่มเลยนะครับรสชาติเป็นไงครับตอนนี้
อืม ฝนว่าไส้ข้างในมันอะคล้ายๆกับขนมที่มันเป็นถั่วแล้วมันเป็นถั่วตัดใช่ค่ะ
ถั่วตัด ใช่ค่ะ
คล้ายๆอารมณ์ถั่วตัดแต่ว่ามีความหวานมากกว่านิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ส่วนไอ้ตรงด้านนอกอะมันเหมือนเรากินอะไรที่มันกรอบๆแต่มันเป็นแพอะคุณเข้าใจไหมมันไม่มีรสชาตินะแต่มันอร่อยด้วย
อืม
texture ของมันอืม
จะมีคนบอกว่าคล้ายๆขนมลา
อาอาประมาณนั้น
อา
คล้ายๆขนมล
ขนมราทาง
อ๋อครับ
า
ใต้เนาะ
เข้าใจ
อืม
อา
โอ้โฮ
นี่คือหรุ่มแล้วเป็นไงครับหม้อแกง
คือดีดีมากเลยมีความนุ่มแล้วก็หอมหอมแพมไม่แน่ใจว่าข้างในส่วนผสมมีอะไรนะคะแต่ว่า มันมีความเค็มข้างบนด้วยด้วยความที่เขาโรยหอมเจียว
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่แพมต้องชมเลยคือหวานน้อยอะ
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
ที่กลุ่มจะเป็นขนมไทยหวานน้อย
เพราะปกติมันจะหวานมาก
อ๋อ
อืม
ใช่ๆๆที่อื่นจะเป็นแบบสังขยาใช่ไหมครับเสียส่วน
โอ้โฮ
ใช่ค่ะแต่ที่นี่เป็นไข่ขาวกับถั่ว
ใหญ่แต่อันนี้จะเป็นไข่ขาวเลย กับถั่ว
ค่ะ
อ๋
อืม
โปรตีน
หุงกับ
อ
สูงนะ
กะทิ
เออถือว่าดี
อืม
เป็นถั่วไงมาจากถั่ว
นะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเลยเออนี่แหละครับถาดเบ้อเริ่มเลย
อาแล้วมาด้านนี้บ้าง อันนี้อะไรคะเนี่ยไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อันนี้คือฝอยเงินค่ะฝอยเงินก็ทำจากไข่ขาวของไข่เป็ดค่ะเอามาโรยกับน้ำตาลแก่หลังจากนั้นเอาขึ้นมาชุบน้ำตาลอ่อนที่ใส่ขิงด้วย
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตชิมเลยนะ
ที่ใส่ขิงเพื่อกลบกลิ่นคาวของไข่ขาวค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวให้ป๊อปปี้ชิมแล้วจะถามว่ามันมีกลิ่น
เออ
จะมี
ขิงไหม
ฝอยเงินนะ
วิธีการทำยากกว่าฝอยทอง
เออ เพราะว่าไม่เคยเห็นน่ะ
เฮ้ย
อ้อ
อืมอุ๊ย
ไงอะคะ
มันมีกลิ่นแบบไข่ขาวซึ่งมันไม่ใช่คาวนะ
อืม
อืม
มันเป็นกลิ่นแบบว่า มีความหวานนิดๆความหอมดีกว่าใช้คำว่าความหอม
อืม
ค่ะ
ของน้ำตาลมะพร้าวเปล่าครับ
อ
อืม
ใช่ไหมครับ
ืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไข่ขาวเนี่ยมีกลิ่นแบบแซมนิดๆอุ๊ย
อืม
ใช้ได้เลยอร่อยเลยนะ
มีกลิ่นขิงติดไปไหมเพราะพี่เขามีใช้
ใช่มีขิงด้วยนิดหนึ่ง
อา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับเฮ้ยผมแปลกใจมากเพราะว่าเกิดมาทั้งชีวิตผมก็ไม่เคยได้ลองทานเลย2-3 ขวบของ
อืม
อ๋อ
ผมเนี่ยไม่เคยได้ลองทานเลย
โอ๊ยใช่เหรอ
อ๋อ
อ๋อขอชิมอันนี้หน่อยได้
<chuckles> 2-3 ขวบ
ใช่ค่ะต่อจากนี้จะเป็นเม็ดขนุนเผือกค่ะ
ไหมคะ ขนมเยอะแยะเลย
อืม
ซึ่งเป็น
อ้อ
signature ของที่กลุ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นเม็ดขนุนแต่ว่าไส้เป็นเผือก
ไส้เผือกใช่ค่ะ
อืม
ใช่เป็นไส้เผือก
ปกติไส้ข้างในที่เราเคยทานมันจะเป็นไส้อะไรนะคะ
ก็จะมีไส้ถั่วด้วยค่ะแต่เผือกเนี่ยก็จะเป็นืเผือกล้วนๆที่เคี่ยวกับ
อ ม ลองชิม
กะทิสดค่ะ
อืมพี่กันคะ
จะไม่ผสมแป้งเลย
แพมสงสัยมากเลยทำไมต้องเป็นไข่เป็ด ทำไมไม่เป็นไข่ไก่
ที่ใช้ไข่เป็ดอะค่ะเพราะว่าไข่แดงของไข่เป็ดเนี่ยมันจะมีความหนืดซึ่งเวลาทำเนี่ยมันจะขึ้นรูปง่ายแต่ว่าที่กลุ่มเนี่ยจะเน้นการใช้ไข่เป็ดสดๆค่ะถ้า
อืม อืม
อืม
ไข่เป็ดเก่าเนี่ยก็จะไม่ใช้
อา
ค่ะ
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากคุณผู้ชมจะบอกว่าปกติแล้วฝนไม่ค่อยทานเม็ดขนุนเพราะว่า
นี่ เป็นไงครับ อืม
อืม
ฝนรู้สึกมันหวานแต่อันเนี้ยหวานน้อยแล้วไส้ข้างในเป็นไส้เผือกเพราะฉะนั้นมันจะมีความมันๆ
อืม
หนืดหนืดหนึบหนึบ
แล้วก็แบบ หนืดๆของเผือกอะรสชาติเผือกอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญครับนี่สังขยาอะไร
อืม
สังขยามะพร้าวน้ำหอม
ครับเนี่ย
อื
ค่ะ
อา
อื
ม
มมาเป็นลูกเลยนะ
นะครับ ขอโชว์หน่อยขอชิมโชว์หน่อย
อืมอันนี้คือ
แสดงว่าอา
วิธีทำเหมือนสังขยาปกติที่เราเคยทานไหมคะ
ปกติค่ะแต่มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเป็นมะพร้าวในพื้นที่ค่ะ
อ
มันหอมืมาก
ม
อืม
อุ๊ยแต่ผมต้องถ้ามีโอกาสนะได้ต้องลองนะอร่อยมากแล้วเพราะว่ามันมีความหวานนิดๆใช่ไหมแล้วสังขยาเนี่ยมันเข้าที่มากเลยอะ
นี่
ที่นี่จะเน้นความหวานน้อยๆค่ะ
มีความนุ่ม อืม
เขาใส่เป็น
อืม
บวกกับความหอมของมะพร้าว
อย่างงี้นะน่ารักมากเลยอะ
ก็คือส่วนผสมของน้ำมะพร้าวอยู่ในสังขยาด้วยเหรอคะ
อยู่ในมะพร้าว
ใช่ค่ะจะมีน้ำมะพร้าวมีกะทิค่ะแล้วที่สำคัญก็คือใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ในการทำ
อ๋อ
อ
ด้วยค่ะ
เพราะว่าอัมพวาเขามีวัตถุดิบดีๆ
า
ใช่
อย่างงี้อยู่แล้ว
น้ำตาลมะพร้าวแท้มันจะทำให้รสชาติอะออกมานวลกลมกล่อม
อืม
อืม
ค่ะ
อาคือต้องบอกว่าไปดูกันได้ครับเพราะว่ามีอีกหลายอย่างเลยให้คุณได้ลองชิมได้ลองรับประทานนะกับขนมไทยโบราณแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ อา
ค่ะ
ขอบคุณพี่กันมากๆเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะหาซื้อได้ที่ไหนยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อื มๆๆๆๆ
หาซื้อได้ที่กลุ่มแม่บ้านบางวันทอง
อืม
อา
ค่ะหรือว่าโทรติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ
อาขอบคุณมากเลยนะค
อาโทรไปนะคะคุณผู้ชมขอบคุณมากค่ะพี่กัน
ค่ะ
ะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงหน้านะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเราแจกทั้งหมด2รางวัลด้วยกันค่ะแล้วเจอกันค้่ะ
เย
แซ่บ พลาซ่า
อาช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะร้านแรกวันนี้เราอยู่กับบ้านกล้วยหอมเบเกอรี่โฮมเมดสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
ะ พี่ป๊อปปี้จะพูดอะไรไหม
พร้อมไหมครับเอา
อา
ไม่พูดอะไรเลยครับ
อาโอเค
ให้พร้อมแล้วลุยเลยครับผม
ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากบ้านกล้วยหอมเบเกอรี่โฮมเมดนะคะ ขนมเค้กของเราเป็นเค้กกล้วยหอม
อา
สูตรหวานน้อยนะคะ
อ๋อสูตรหวานน้อย
มีท็อปปิ้งให้เลือก หลายหน้าเลยค่ะ
เยอะมาก
เยอะมาก
โอ้ท็อปปิ้งอะไรบ้างคะตรงนี้อา
นะ มีอะไรบ้างเอ่ยเนี่ยดู
มีเค้กกล้วยหอมอบชีสหน้าสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เค้กกล้วยหอมอบชีสหน้ากล้วย
อืม
อ
สดนะคะ
น้ำกล้วยสดเลย
า
แล้วก็มี เค้กฝอยทองเป็น
อืม
เนื้อกล้วยหอม
ค่ะ
เป็นเนื้ออาครับ
นะคะ
อา
แล้วก็มีคาราเมลเม็ดมะม่วงค่ะ
อืมขอชิมก่อนนะคะ
มีอะไรแมคคาเดเมียเปล่าครับอันนี้
แล้วก็อันนี้เป็นอัลมอนด์สไลด์นะคะแล้ว
อัลมอนด์
โอ
ก็อบ
สไลด์
้
ชีส แล้วก็มี
มีอบชีสด้วย
อัลมอนด์ซีกนะคะแล้วก็มีลูกเกด
แสดงว่าที่แพมกำลังจะชิมใช่อบชีสไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอออาระหว่างแพมชิมนะผมอยากทราบแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ว้าว
แล้วก็มี ชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ
อา
มีส่วนผสมของกล้วยด้วยไหมคะอันนี้ไม่มีอา
ไม่มีค่ะแต่ว่าหวานน้อยค่ะ
ราคายังไงบ้างครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ
อืม
ราคาเริ่มต้นที่25
อร่อย
บาทนะคะ แล้วก็
อืม
ช่องทางการติดต่อที่ Facebook นางร้ายแสนดีค่ะ แล้วก็
อื ม
เพจบ้านกล้วยหอมเบเกอรี่เลยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
อื ม
เบอร์โทรศัพท์ 0988278867 ค่ะ
อาขอบคุณ
นี่ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากค่
มากเลยนะค
ครับขอบคุณนะครับ
ะ
ะเออ
ค่ะ
มาด้านนี้บ้างค่ะใครที่ชอบต้นไม้นะคะแนะนำเลยค่ะอยู่กับพี่รุ่งนะคะจากร้าน
หอมมันมากอร่อยจริงๆอา
Good Goose ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
่ะ
พี่รุ่งแนะนำหน่อยค่ะว่ามีต้นอะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะต้นไม้ของเรานะคะจะเป็นไม้มงคลไม้ออฟฟิศไม้ใส่กระถางเล็กๆพร้อมที่จะแบบยกไปตั้งได้เลยเป็นไม้ฟอกอากาศก็มีค่ะมีทั้งไม้ดอกไม้ใบส่วนมากจะ
อืม
ค่ะ
เป็นไม้ที่แบบเลี้ยงกันง่ายๆตายยากๆอดทนแล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่ต้องการที่จะแบบมือเปื้อนอะไรเงี้ยเราก็แบบมีใส่กระถางไว้ให้ยก
อา
อุ๊ย
ไปได้เลย
minimal มากเลยสวย
ค่ะ
ใช
ด้วย
่
เนาะ
มีขวดแก้วด้วยแล้ว
นะ
โอ
ก็
้
มีกระถางแบบว่าแบบอัตโนมัติด้วยที่แบบว่าใส่
อ๋อรดน้ำ
รดน้ำเอง
น้ำข้างล่างแล้วก็ขึ้นไป
เออ
อ๋อ
เออราคาเริ่มต้นเท่าไรครับ
50 บาทค่ะใช่
เพิ่งจะรู้ว่ามีแบบนี้ด้วยเนาะ
อืมกระถางน่ารักด้วย
รวมกระถางยกไปได้เลย
อา
ค่ะอย่างนี้ต้องไปดูได้ที่ไหนคะว่ามีต้นอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะของเราก็เริ่มจากการที่ขายออนไลน์นะคะมีทั้ง IG แล้วก็เฟซบุ๊กที่ goodgood.th นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีออกบูธบ้างเดี๋ยวเราก็จะแจ้งไว้ตามหน้าเพจ
ได้
เป็นระยะๆแล้วก็จะขายประจำอยู่ที่ลาซานเอเวนิวนะคะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อา ได้ค่ะขอเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ 0844629159 นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากคร
ค่ะขอบคุณมาก
คะพี่
ับ
ค่ะ
ค่
รุ้งขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ะเอาไปตก
มา
ะ
แต่งนี่สวยเลยนะอา
ที่สำคัญครับวันนี้อย่างที่เราบอกนะครับว่าจะมีผู้โชคดีถึง2ท่านเพียงแค่รับสายเท่านั้นนะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
มาแพมจับมาก่อน1 ชื่อเลย
มา หยิบทีเดียวเลยไหม 2
นะครับ
มา
หยิบทีเดียว2 ชื่อเลยนะ
ทีละหนึ่งทีละหนึ่งที
2เลยเหรอ
อาทีละ 1
ละหนึ่งอาทีละหนึ่ง
ทีละ1 ก่อนทีละ1 นะฮะ
อะ
ลุ้นก่อนหนึ่งคน
แต่คนนี้อยากออกก็ให้ออก
เออ
อ
เลย
ใช่
า
อา
คือเราไม่ได้แจกแบบ
มา
อันนี้วางก่อน
ว่าชิ้นเดียวนะคือแจกเป็นชุดไปเลย
ได้ค่ะ
นะครับชื่อแรก
นี่ค่ะ
คุณเพ็ญลภาชัยศรีครับ
ค่
อาโทร่ไป
นี
ะคุณเพ็ญลภานะคะ
เลยค่ะพี่น้ำฝน
นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะรับสายหรือเปล่าวันนี้
ใช่จะได้รับไปหรือเปล่านี่นะครับหม้ออบไร้น้ำมันนะแล้วก็เตาปิ้งย่างจากสมาร์ทโฮม
ลุ้น ค่ะ อื
อืม
นะครับโอ้โหเมื่อวานนี้ต้องบอกเลยว่าเสียดายมากๆนะครับที่ไม่รับสาย
ม จริงเสียดายมากๆบางครั้งก็มีโทรกลับมานะแต่เราต้องดำเนินต่อ
อืม อ๋
ใช
อืม
อ่
เอาละครับมาลุ้นกันนะครับช่องทางการติดต่อนะครับก็แค่สแกน
ค่ะ
QR code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาก็มีสิทธิ์ลุ้นนี่นะฮะของรางวัลใน
ค่ะ
อ
รายการแบบนี้ได้
ใช
า
เล่ย
และเดือนนี้เราแจกใหญ่ทุกรางวัลเลยนะค
ใช่ครับ
ใช่
ะ คุณเพ็ญลภา
นะที่
รับสายเร็ว
รับหน่อยนะครับ
ทำไมแพมจับได้รายชื่อที่ไม่รับสาย
แล้ว
หรือว่าต้องเขย่าแรงๆอ้อ
นะฮะได้ขออัปเดตนิดนึงนะครับผมสำหรับนะฮะแซ่บพาซ่านะครับเดือนหน้าเนี่ยเราจะเริ่มต้นนะครับเป็นย้ายเวลาเป็น บ่ายโมง 50 นาที
อ่าใช่ค่ะอุ๊ย
นะครับยังไงคุณผู้ชมก็มารอได้
ไม่รับสายแน่เลยขอใหม่ขอใหม่ค่ะ
นานๆเลยดูไปเรื่อยๆขออีกชื่อครับ
นี่เลยค่ะคนต่อไปนะคะนี่เลย
มา คุณพระน่าจะพารากรดุมลักษ์นะคะ
โทรไปเลยค่ะ
ใช่วรากรใช่ค่ะ
วรากร
วรากรนะครับเอาละคุณวรากรนะครับขอให้ได้ขอให้โดนนะวันนี้นะครับเรียกว่าเปิดศักราชทรงผมใหม่ผมด้วยนะครับ
อา <chuckles>
<laughs> วันนี้คือทรงผมใหม่ทั้งคู่เลยนะ
<laughs> ช่องทาง
จริงไปย้อมมา
คนนี้ผมยาวขึ้นคนนี้ผมสั้นลง
ก็ ใช่ก็ต้องบอกครับเปลี่ยนลุคก็ต้องมีคนทักแต่ถ้าเปลี่ยนรักก็ต้องมีคนทุกข์ครับดังนั้นเราก็
โอ้โฮ
ไม่น่าทักเลยว่ะทักเลยทำให้ได้อีกหนึ่งมุกอ่ะ
นะครับ หยอกครับหยอกครับช่องทางโซเชียลนะครับติดตามด้วยนะครับในแซ่บพาซ่านะทั้ง
คิดได้นะมุก อา
YouTube Facebook Line
ค่ะ
วันนี้มีเยอะไปหมด
รับสายแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวรากร
กำลังดูอยู่ค่ะ
ดูอยู่
กำลังดูอยู่
จากแซ่บพาซ่านะคะวันนี้คุณวรากรเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลไปเล
ค่ะ
เย้หม้อ
ย
ค่ะค่ะ
อบไร้น้ำมันและเตาปิ้งย่างจากสมาร์ทโฮ
ดู
ดีใจ
ม
อยู่ค่ะ
ด้วยค่ะ
พี่วรากรอยู่จังหวัดอะไรคะ ฮัลโหล
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่
จังหวัดขอบคุณค่ะนะครับได้อยู่
ได้ค่ะได้ค่ะ
ดีใจค่ะ
Thank you and goodbye ค่ะ
ดูจากทางทีวีแน่นอนจะดีเลย์นิดนึงขอบคุณมาก
อ๋อ
ภูเก็ตค่ะ
เลยนะคะ
อยู่ภูเก็ต
ขอบคุณครับ
ภูเก็ต
ภูเก็ตพี่ฉันมาจากภูเก็ต
อยู่ภูเก็ตค่ะ
นี่บ้านเดียวกันกับแพมยัง
ใช
คน่บ้านเดียวกัน
ไงเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบคุณครับ
อา
ค่ะค่ะ
ที่สำคัญ
สวัสดีค่
สวัสดีค
ขอบคุณครับที่สำ
ะ
่ะ
คัญนะอีกหนึ่งรางวัลเนี่ยเราจะทบไปเป็นพรุ่งนี้
อา
นะครับผม
วันนี้เราเวลาเราหมดไงเนาะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณด้วยนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามเราค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะพวกเราแซ่บพา
วันนี้พวกเราแซ่บ พา
พาซ่
ซ่า
ซ่าศูนย์รวมความสุข
า
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับ
ะ
พลาซ่า